เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเพื่อซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios ครับ เครื่องเกียร์ดีสียังสวยครับยังสวยเงาฉ่ำเลยครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองโดยรวมแล้วก็ยังสวยเงางามตามรูปนะครับห้องเครื่องเดิมๆสวยๆคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักครับสีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลยก็คือไม่มีซ่อมสีไม่มีชนหนักนั่นเอง ภายในสภาพดีเบาะผ้าเดิมฟูๆครับไม่แฟบเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับไปขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ช่วงล่างนิ่มนะครับขับดีวิ่งดีเล่มชุดโอนครบภาษีเต็ม คันนี้พิกัดดูรถอยู่ลำปางนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ